เห็นด้วยไหมโยมกับคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ สำหรับหลายๆท่านอาจจะเข้าใจและตระหนักชัดอยู่แล้วว่ายิ่งให้ยิ่งได้ มีไหมบางท่านที่ยังลังเลไม่แน่ใจ หรือ ไม่เห็นด้วย วันนี้จะมา ขยายความหรือชี้แจงให้เห็นภาพชัดขึ้น ส่วนท่านที่ฟังแล้วเห็นว่าเป็นประเด็นสำคัญก็สามารถจะ กดไลค์กดแชร์เนาะ หรือคอมเมนต์มาได้ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือมีความเห็นต่าง มีความเห็นเพิ่มบอกมาได้เลยจะได้เป็นประโยชน์แก่กันและกัน ยิ่งให้ยิ่งได้เนี่ย สำหรับหลายท่านที่นิยมให้นิยมเสียสละจะเข้าใจได้ชัด เพราะอะไรเพราะมีประสบการณ์ตรงด้วยตนเอง ส่วนคนที่ไม่ไม่นิยมเรื่องการให้ ก็จะมองว่ายิ่งเราให้เรายิ่งหมดเรายิ่งเปลือง รู้สึกว่าตัวเองต้องเสีย มากกว่าที่จะได้อะไรบางอย่างมา คนหลายๆคนจึงไม่นิยมที่จะสละ ไม่นิยมที่จะแบ่ง เวลาจะให้อะไรกับคนอื่นก็คิดก่อนว่าคุ้มหรือเปล่า ให้แล้วจะได้อะไรตอบแทนไหม หรือคนเหล่านั้นเคยให้อะไรแก่เราหรือเปล่า ถ้าจะให้ใครฟรีๆ ให้แล้วไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะตอบแทนเราหรือเปล่า ก็จะไม่ยอมให้ คือ จะทำเฉพาะสิ่งที่เห็นผลใกล้ๆเฉพาะหน้า ชัดเจน เช่น อาจจะให้กับเพื่อนร่วมงาน ถ้าเป็นวัยทำงานใช่ไหมให้กับเจ้านาย ให้กับลูกค้า ซึ่งมี สิทธิ์มีอำนาจ หรือมีโอกาสที่จะให้ตอบแทนเรา แต่ถ้าเป็นคนคนทั่วไปใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ก็จะ ทำเป็นมองไม่เห็น <laughs> หรือแกล้งไม่ได้ยินอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็จะมองว่าเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าอยู่ห้องเดียวกันไหม เคยให้ฉันยืมอะไรหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น อาจจะให้ความช่วยเหลือคุณครูให้เพื่อนในชั้นให้เพื่อนสนิท ส่วนคนที่ไม่รู้จักอาจจะอยู่โรงเรียนเดียวกันนะแต่คนละคนละห้องกันคนละชั้นกันไม่เคยเห็นหน้ากันหรือเห็นก็ไม่เคยทักกันอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะให้ไปทำไม มองว่าไม่เกิดประโยชน์สำหรับตัวเอง เพราะฉะนั้นเรามามองดีกว่าว่า ไอ้คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้มันจริงได้อย่างไร หรืออะไรคือเหตุผลรองรับ เพื่อจะได้ทำให้เราได้ ยินดีหรือเต็มใจ ให้กับคนที่ แม้ไม่มีโอกาสตอบแทนเรา ทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ ยิ่งขึ้น แน่นอน โดยทั่วไปแล้วเราจะหวงใช่ไหมเราจะรักของของเราเราจะหวงของที่เป็นสิ่งที่หามาได้หรือได้รับมา แต่เพราะว่าเราเห็นแก่ประโยชน์บางอย่าง หรือเราตระหนักถึงคุณค่าบางอย่าง เราจึงยินดีที่จะให้ เช่นเรามีความศรัทธาในพระศาสนาจึงยินดีใส่บาตร ถวายสังฆทาน หรือทำบุญ ในวาระต่างๆบางคนเนี่ยทำบุญทุกวันเลย ไม่เว้น บางคนก็เดือนละครั้งใช่ไหมบางคนก็ปีละหนสองหน ในวาระสำคัญเช่นวันเกิดวันปีใหม่เป็นต้น บางคนเนี่ยวันหนึ่งก็ทำหลายๆครั้งด้วยซ้ำไป เช้าก็ใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จก็ ให้อาหารสุนัขจรจัดอย่างเงี้ย ระหว่างทางอาจจะซื้อขนมไปฝากยามบ้างแม่บ้านบ้าง หรือเอาไปให้เด็กๆข้างๆบ้าน มีผลไม้มีขนมที่เหลือจากการทานก็แบ่งให้คนข้างบ้าน เด็กๆบางคนก็มีน้ำใจเนาะได้ขนมได้อาหารจากที่บ้านมาก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนในห้อง ก็เป็นสิ่งที่ดีงาม สังเกตได้เลยว่าทุกครั้งที่เราให้ เราได้เพิ่มพูนคุณค่าภายในใจเรา อันนี้ประการแรกเลย คุณค่าของการมีน้ำใจคุณค่าของการเสียสละ คุณค่าของความดีงามแบบนี้จะเพิ่มขึ้นทุกๆครั้ง ที่เราให้ เราจะกลายเป็นคนที่ ให้ได้ง่ายขึ้นให้ได้เร็วขึ้นให้ได้มากขึ้น ตอนเป็นเด็กอาจจะ ให้ เงินเพื่อนห้าบาทสิบบาทใช่ไหม ยืมเพื่อน สละให้เพื่อนได้ แต่พอโตขึ้นอาจจะสละมากขึ้นเป็นร้อยเป็นพัน ก็เต็มใจให้ แต่ถ้าไม่เคยฝึกมาตอนเป็นเด็กที่จะให้เพื่อนห้าบาทสิบบาทไอ้ร้อยพันก็จะเป็นเรื่องเหลือวิสัย เงินบาทหนึ่งจะไม่กระเด็นออกไปเลยถ้าไม่เคยฝึกมาก่อน แต่คนที่ฝึกเป็นประจำเนี่ยเขาจะยินดี อาตมาในฐานะที่เป็นพระเนาะก็เจอคนหลากหลายประเภท บ่อยครั้งก็ต้องบอกบุญญาติโยมใช่ไหม บางคนก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละนะบอกบุญยากมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนอาตมาเป็นคนน่ารักนะ ญาติโยมอาตมาที่อาตมารู้จักเนี่ยเป็นคนน่ารักก็คือบอกบุญส่วนใหญ่ก็จะยินดีจะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ บางคนก็บางก็ทำบุญมากในบางครั้งน้อยเป็นบางครั้งแล้วแต่ บางคนก็ให้ตามฐานะตัวเอง แต่ก็มีบางคนนั่นแหละ เพียงเล็กน้อยเนาะ ที่บุญไม่รับ คือในส่วนตัวอาตมาอาตมาคงไม่สามารถจะเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจให้กับเขาเหล่านั้นเนาะ เขาก็เลยอาจจะมองข้ามที่จะทำบุญ อาจจะไม่ได้ศรัทธาอาตมา อาจจะเป็นแค่เพื่อนกันเนาะเป็นเพื่อนกันเคยช่วยเหลือกันบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่ก็ ไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องทำบุญ ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ บางคนถึงขั้นสงสัยด้วยซ้ำไปว่าทำไมเราต้องใส่บาตรให้พระ เอาเป็นเรื่องที่ เขาไม่เข้าใจ แต่นี่เขาไม่ได้ฝึกฝนมาก่อน และแน่นอนว่า เป็นไปได้มากที่เขาจะไม่เคยใส่บาตรหรือใส่บาตรก็น้อยครั้ง เพื่อนคนที่ถามเนี้ยตอนนี้ก็เปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาอื่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็น่าเสียดายนะจริงๆเขาก็เป็นคนดีระดับหนึ่งอยู่นะ ก็ไม่ได้แปลว่าการไปนับถือศาสนาอื่นจะไม่ดีนะแต่เพราะเขาไม่ได้ศรัทธาในศาสนาพุทธ ตั้งแต่แรก เอาล่ะกลับมาที่ประเด็นของคนที่รู้จักให้ คุณค่าในใจจะเพิ่มขึ้น เป็นประเด็นสำคัญเลย ทุกครั้งที่เราให้ แม้ผลที่รูปธรรมยังไม่เกิดขึ้นแต่ผลในใจคือคุณธรรมต่างๆมันเพิ่มขึ้น โดยลำดับ อันนี้สำคัญมาก เรา ให้เรายิ่งได้คุณธรรมเรายิ่งได้ความดี เพิ่มขึ้นโดยลำดับ ประการที่สอง เมื่อเราให้อยู่เป็นประจำ ผู้คนก็ชื่นชมเราจากภาพตรงนั้นที่เขาเห็น เพราะฉะนั้นเขาก็จะยินดีสนับสนุนเราแม้เขาอาจจะไม่ได้รับการเอื้อเฟื้อจากเราโดยตรง บางคนอาจจะได้รับบางคนอาจจะไม่ได้รับเงี้ยเห็นเออคนนี้มันเสียสละนะคนนี้มันเอื้อเฟื้อนะเราช่วยเขาได้ก็ช่วยเงี้ย อาตมาเจอแบบนี้เยอะมากเลยนะ เพราะคนที่อาตมาช่วยเหลือเนี่ยมีเป็นส่วนน้อยไม่มากนักนะ อาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันเนาะแต่คนที่เอื้อเฟื้ออาตมาเนี่ยหลายพันคน ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรถวายสังฆทานร่วมบุญต่างๆเรียกว่าตั้งแต่บวชมาวันแรกจนถึงเดี๋ยวนี้ก็อาศัยผู้คนมาโดยตลอด ลำพังตัวเองก็คงมาไม่ถึงตรงนี้ได้ คือไม่โอกาสได้ทำบุญทำกุศลต่างๆมากมาย ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือด้วยซ้ำไป เพราะการเป็นพระเป็นเณรใช่ไหม ก็ต้องอยู่โดยการอาศัยผู้อื่น เรียกว่าที่มีความรู้และที่มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะอาศัยผู้คน ที่ยินดีสละ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหาร วัตถุไทยธรรมต่างๆ จตุปัจจัย ความสะดวกต่างๆ ญาติโยมบางท่านเนี่ย อาตมาไปฉันข้าว ที่ร้านเขาในบางกรณีนะ เขาก็ ไม่เก็บตังค์เลย บางคนถึงขั้นภาวนาด้วยซ้ำไปว่า ท่านต้องการจะฉันเมื่อไหร่บอกด้วยนะ ซึ่งส่วนใหญ่อาตมาก็ไม่ค่อยได้ใช้บริการมากนักนะ ก็มีบางร้านที่เขาภาวนาแบบนั้น และมีเหตุจำเป็นฉุกเฉิน เช่น นิมนต์พระมาฉันแล้ว เจ้าภาพไม่มารับ <laughs> เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ พระเก้ารูปอย่างเงี้ย มาจากต่างวัด ก็เลยต้องพาท่านไปฉัน ร้าน ที่ โยมภาวนาไว้ หรือมีเพื่อนมาเยี่ยม ก็นิมนต์ท่านไปฉันที่ร้านเหล่านั้น ซึ่งก็มีหลายร้านเนาะ โดยส่วนตัวแล้วไม่เคยไปฉันด้วยตัวเองนะ ก็คือถึงแม้โยมจะภาวนาเนี่ยก็ไม่เคยจะเดินเข้าไปหรือโทรไปบอกว่าอาตมาอยากฉันนู่นฉันนี่โดยส่วนตัวแล้วไม่มีแบบนั้น ซึ่งญาติโยมก็น่ารักมาก บางครั้งเนี่ยเห็นอาตมาทำบุญเนาะ เช่นอาจจะทำบุญเลี้ยงพระหรือเลี้ยงอาหารเด็กอย่างเงี้ย ก็ยินดีเอาอาหารมาร่วม อย่างงานทำบุญวันเกิดอย่างเงี้ย ต้องใช้งบประมาณมากมายในการจัดซื้ออาหาร บางส่วนก็ญาติโยมเอามาถวาย บางงานเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเรื่องอาหาร เพราะอะไร เพราะมีคนใจดียินดีสนับสนุน แม้คนเหล่านั้นไม่เคยได้รับ เงินทอง รางวัล อะไรเป็นชิ้นเป็นอันจากอาตมา ได้แค่คำขอบคุณ ความซาบซึ้ง หรือให้พรเข้าไป เขาก็ยินดี ก็ต้องชื่นชมท่านเหล่านั้นนะ บางคนใส่บาตรกันมาเป็นสิบปีอย่างเงี้ย จนแล้วจนรอดก็ยังใส่บาตรอยู่ บางท่านอาจจะไม่ได้ใส่บาตรเพราะย้ายบ้านไปแล้ว ก็เวลาบอกบุญหรือโทรหาก็ยังยินดีที่ร่วมบุญร่วมกุศลกัน เรื่อยๆก็มี นะ ก็ได้เป็นความดีงามที่ท่านทั้งหลายสนับสนุน ถามว่า เราได้รับการสนับสนุนตรงนี้ก็เพราะว่าเขาเห็น ว่าเราทำความดี เขาเห็นว่าเราเอื้อเฟื้อต่อผู้คน เช่นเดียวกัน ญาติโยมทั้งหลายถ้ามีน้ำใจแก่ผู้คน มันก็ได้รับน้ำจิตน้ำใจ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ยากเลย เพราะเราคงไม่ได้อยากจะช่วยเหลือใครที่ ไม่มีน้ำใจใช่ไหม อาจจะมีบางครั้งที่เราเห็นใจเขาแหละนะ อาตมาเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน บางครั้งก็ช่วยได้ก็ช่วยกันไป แต่ว่าเมื่อไหร่เราเห็นว่าคนเนี้ยใช้การไม่ได้เช่นช่วยไปแล้ว ไม่ได้สำนึก ช่วยไปแล้วไม่ช่วยตัวเองเงี้ย ช่วยแล้วช่วยเล่ามีลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่งเนี่ยอาตมาช่วยซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขา ไม่ช่วยตัวเองอ่ะ คือชีวิตล้มเหลวงานการไม่ทำเรียนหนังสือไม่เรียน เรียกว่ามาขอพึ่งอาตมาแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนอาตมา ไม่ไหวอ่ะ ก็ต้องบอกว่าทางใครทางมัน คือสอนให้ไป เตือนให้ไปเรียนหนังสือไม่เรียนนะ ให้ไปทำงานไม่ทำให้เพื่อตัวใหม่ก็ไม่เพื่อตัวมัวหมกมุ่นกับเรื่องไร้สาระเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ สุดท้ายก็ต้องบอกว่า ไม่ต้องมาหาแล้วนะ เรียกว่าตัดใจอ่ะ ถ้าเรายัง เป็นที่พึ่งเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ยังคิดไม่ได้นะเพราะเขายังเห็นว่าอ๋อตรงเนี้ยยังมีกิน ตอนนี้ยังมีที่โอกาสให้ ก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ พึ่งตัวเองบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องตัดใจ ถ้าจำเป็นจริงๆก็ก็ทำแบบนั้นมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะ ยินดี สนับสนุนทุกคนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมันเข็นลำบากจริงๆหรือบางคนเนี่ยช่วยไปแล้วก็หายไปก็มีนะ ทิ้งไปเลยตัดความสัมพันธ์บางคนบล็อกไปเลยก็มี อ่ะอันนั้นแล้วแต่เขา ข้อที่สามนะ การให้มันทำให้เรากล้าขึ้น สังเกตไหมเวลาเรา ทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้คนเนี่ย อาจจะเป็นการเสียสละเวลากับผู้คน เราเสียสละแรงกายเสียสละทรัพย์กับผู้คนเนี่ยเรากล้าที่พูดอะไรบางอย่างเตือนเขาบอกเขาแนะเขา หรือกล้าคิดกล้าแสดงออกใครบางคนที่ไปทำงานแล้วมีจิตอาสากระตือร้นช่วยเหลือที่ทำงานอย่างเงี้ย เห็นอะไรขาดตกบกพร่องก็ จัดการ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรบางอย่างนะอะไรที่ไม่เห็นด้วยเขาก็เสนอได้เขากล้าพูด แต่คนที่ทำงานเฉพาะที่เจ้านายสั่ง ไม่ค่อยมีน้ำจิตน้ำใจเพื่อผู้คนไม่คิดจะทำอะไรเพื่อบริษัทเวลามีปัญหาไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกไม่กล้าเสนอแนะเพราะอะไรเพราะปกติตัวเองก็ไม่ค่อยสนใจใครอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อยู่แบบเอาตัวรอดไปวันๆดีกว่าไหม ในส่วนของคนที่กล้า ก็เพราะว่าเขามองว่าฉันมีสิทธิ์มีส่วน ฉันเป็นคนสร้างมันขึ้นมาหรืออย่างน้อยฉันเป็นคนดูแลมันขึ้นมา คือรู้สึกเป็นเจ้าของในเมื่อว่าเรานั้น ดูแล ใส่ใจ ลูก ที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือดูแลกิจการงานที่บ้าน เขาก็กล้าพูดกล้าเสนอแนะความเห็น ในสิ่งต่างๆที่เขาเห็นด้วยหรือเห็นต่าง จากพ่อแม่ เด็กนักเรียนถ้าอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมก็สามารถที่จะแบบเสนอแนะนู่นนี่นั่น หรือ พูดว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทาง สมาชิกของห้องหรือคุณครูบอกให้ทำ ถ้าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อคนในห้อง หรือช่วยดูแลห้องอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเป็นคนที่วันๆเอาตัวรอดไปวันๆเนี่ยนะไม่ได้สนใจใครกันเขาก็จะเป็นคนที่ไม่มีพลังไม่มีความกล้าหาญที่จะพูดอะไร ใครว่าอะไรก็ตามนั้นแล้วกัน อยู่แบบเจียมๆอยู่แบบเงียบๆอยู่แบบเป็นส่วนตัวเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเพราะไม่เคยคิดทำอะไรเพื่อผู้คน ยิ่งเราไม่เอื้อเฟื้อผู้คนเราก็ยิ่งตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ ยิ่งเราไม่เสียสละเพื่อผู้คน เรายิ่งจะมองตัวเองไม่สามารถ ก็แล้วแต่เขาแล้วกัน แล้วแต่พี่แล้วกันแล้วแต่พ่อนั่นแล้วแต่แม่แล้วกันแล้วแต่เพื่อนแล้วกัน แล้วแต่รัฐบาลแล้วกันแล้วแต่ใครก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวข้อง โดยที่ตัวเองอ่ะ กันตัวเองออกมา รู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งณตรงจุดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะเป็นคนที่มีพลังในการใช้ชีวิตมีความกล้าหาญเราต้องรู้จักเสียสละผู้คนเพื่อผู้คนเพราะการเสียสละนั้นเป็นเรื่องของความกล้าหาญด้วยเหมือนกันนะมันต้องปล่อยวางอะไรบางอย่าง <laughs> ฝึกปล่อยวางฝึกกล้าหาญที่จะทำอะไรบางอย่าง ที่ปกติแล้วด้วยนิสัยความ เห็นแก่ตัวหรือด้วยความโลภเราก็จะไม่ทำหรอก การไม่ทำอะไรเลยมันสบายกว่าไหม แต่การกล้าทำกล้ารับผิดชอบตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่เราควรฝึกฝน ประการที่สี่ ยิ่งให้เรายิ่งมีความสุข เรายิ่งแช่มชื่นใจนึกถึงเมื่อไหร่ก็แบบมีความสุขมีความสบายใจ รู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งเหล่านั้น แหมบางคนนะ นั่นศาลานี้ฉันก็สร้างเจดีย์ฉันก็สร้างโบสถ์ฉันก็สร้าง ทางเข้าวัดฉันก็ร่วมสร้าง ประตู ที่แบบเข้ากุฏิฉันก็เป็นเจ้าภาพ ภูมิใจนะมีญาติโยมคนหนึ่งเป็นคนที่ทำบุญเยอะมาก เขาบอก ฉันน่ะทำบุญทุกอย่างเลย ในวัดเนี่ยไม่มีอะไรที่ฉันไม่ได้ร่วมทำบุญคือเข้าวัด ตั้งแต่สาวอ่ะจนแก่แล้วอ่ะก็ยังเข้า จนไม่ไหวแล้วก็ยังแบบพยายามเข้าให้ลูกหลานพามาอย่างเงี้ย เพราะอะไร เพราะมีความศรัทธาในพระศาสนา ศรัทธาในคุณงามความดี แล้วก็มีปัญญาเข้าใจว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น เขาเชื่อแบบนั้น เขามีความเข้าใจแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้แบ่งปัน ได้เสียสละมากบ้าง น้อยบ้าง ส่วนคนที่ไม่มีน้ำใจไม่เสียสละ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เขาจะรู้สึกแบบไม่สุขใจอ่ะ อึดอัดใจ ถ้าจำเป็นต้อง ให้ ทุกคนก็ให้หมด เอ๊ะ เราก็ต้องให้เนาะ มันก็เลยฝืนใจอ่ะ รู้สึกเสียดาย คือเขาแบบเรี่ยรายกัน เขากะเกณฑ์กันว่าคุณต้องออกเท่านั้นนี้นะ อะไรเงี้ย แบบมันไม่ได้ จะไม่ให้ก็ รู้สึกผิด ไม่ ถ้าจะให้ก็เสียดายใช่ไหม แต่จำเป็นต้องให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะดูไม่ดี ก็เลยจำต้องให้ เลยไม่มีความสุขกับการให้ เพราะฉะนั้นเราจึงควรฝึกที่จะให้เป็นประจำ และยินดีในการให้นั้นมีความสุขทุกๆครั้งที่ให้ แล้วก็เต็มใจ ประการต่อมาคนที่ ให้ ประการที่ห้านะ จะรับการปล่อยวาง อย่างที่ว่าก็คือปกติเราจะหวง เราจะยึดว่าเป็นของเราใช่ไหม มันจะ ต้องลำบากใจ ถ้ายังยึดติดอยู่ แต่เพราะว่าทุกครั้งที่เราให้เราว่าอ๋อของมันก็เป็นของ ของโลกนะ มันมาแล้วก็จากไปได้ ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ สุดท้ายก็ต้องทิ้งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นให้ได้ก็ให้ ช่วยได้ก็ช่วย บางคนอาจจะให้สิ่งของ บางคนอาจจะให้เวลา ให้เรี่ยวแรง ให้คำแนะนำ ให้คำพร่ำสอนอย่างเงี้ย สละเวลาแนะนำคนอื่น ก็เป็นความดีที่ทำได้ ไม่จำเป็นว่าต้องให้เงินทองหรือสิ่งของนั้นนะ การให้คำแนะนำเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากกว่าด้วยซ้ำไป พุทธเจ้าตรัสว่าการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง เพราะนั้น ไม่รู้จะให้อะไรก็คือให้คำแนะนำ หรือถ้านึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะให้ยังไง ก็แชร์คลิปนี้ไปนะโยม แชร์ไปให้คนรู้ว่าเฮ้ยการให้มันดีอย่างนี้ มันมีประโยชน์แบบนี้ สังเกตไหมว่าคนที่ให้เนี่ย ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ยิ่งหวงยิ่งอด คนที่หวงแหนไว้เนี่ย สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไร ไม่มีอะไรที่ติดตัวไป พุทธเจ้าตรัสสอนว่า ขณะที่ เรือน ไฟไหม้ มนุษย์ทั้งหลายก็จะขนของออกจากบ้านใช่ไหม ออกจากเรือนเนี่ยนะ ของใดที่ขนออกมาได้ทัน ของนั้นก็เป็นของเขาจริงๆ ของไหนที่ขนมาไม่ได้ก็ถูกไฟไหม้ มนุษย์ทั้งหลายที่รู้จักให้รู้จักสละ ของใดๆของนั้นก็เป็นของเขาในภพภูมิถัดไป หมายความว่าด้วยการเสียสละ ของเรานี่แหละ มันจะทำให้ เราได้บุญกุศลตรงนั้น สั่งสมบุญกุศลนั้นทำให้เราไม่อดไม่อยากไม่ลำบากด้วยเหตุนั้นๆ มีพระรูปหนึ่งเนาะในสมัยพุทธกาล แม้จะสั่งสมบารมีมาเยอะนะ แต่ไม่เคยได้ให้ไตรจีวรหรือบาตรกับใครเลย พอจะออกบวชเท่านั้นแหละ ตอนนั้นเป็นฆราวาสและบรรลุธรรมใช่ไหมพระเจ้าบอกมีบาตรมีจีวรไหมไม่มี ก็ไปหาหาไม่เจอสุดท้ายก็ถูกวัวขวิดตาย ปกติแล้วคนที่ จะได้รับการบวชจากพระเจ้าเนี่ย ถ้าเคยให้บาตรหรือจีวรแก่ใครในสมัยอดีตเนาะ ก็จะได้รับบาตรและจีวรเป็นทิพย์โดยอัตโนมัติเลยอันนี้เป็นธรรมชาติของบุคคลที่ได้รับการบวชจากพระเจ้า นั่นเป็นอานิสงส์ สังเกตไหมว่าคนบางคนเนี่ยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ก็สามารถประสบความสำเร็จได้มีคนยินดีสนับสนุนก้าวหน้าในชีวิตแต่คนบางคนพยายามเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินลำบากเหลือเกินไม่ได้สำเร็จสักทีเพราะอะไร เพราะไม่ค่อย เสียสละไม่ค่อยปล่อยวาง หวงอยู่นั่นแหละ บางคนได้มาแล้วก็ยังโดนโกงนะ ได้มาแล้วก็ยังสูญเสียได้มาแล้วก็ยังพังถูกหลอกบ้างอะไรบ้างเก็บเงินไม่ค่อยได้ มีอันต้องหมดไป ซื้อหวยบ้างละ ถูกโกงบ้างละ รู้ทั้งรู้ว่าเขาโกงก็ยินดีให้เขาโกงอย่างเงี้ย เพราะว่าขณะนั้นความโลภมันบังตาใช่ไหม เขาชวนไปลงทุนแบบไร้เหตุผลอย่างเงี้ย ก็ยังอุตส่าห์ไปลงทุน แล้วก็เลยสูญเสีย เพราะไม่รู้จักใช้ปัญญาในการ ทำงานทำการ แต่ว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้ปัญญาทั้งที่อาจจะมีปัญญานะ เพราะกิเลสมันบังตา ตามเหตุตามปัจจัยของมันเนาะ คือเมื่อไม่เสียสละเมื่อเอาแต่หวงเงี้ยมันก็ต้องมีอันสูญไปแต่ถ้ารู้จักเสียสละแม้สิ่งต่างมันจะสูญไปก็จะมีโอกาสได้กลับมา ประการสุดท้าย การให้นั้นจะทำให้เราได้รับโอกาสดีๆหลายๆอย่างในชีวิต ได้เจอคนดีๆ ได้เจอคำแนะนำดีๆ ได้มีคำเชื้อเชิญไปทำนู่นทำนี่มากมาย ในโอกาสที่เข้ามาเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คนที่มีน้ำใจเสียสละ จะรับโอกาสดีๆหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในความสัมพันธ์กับคนดีๆ โอกาสในการสร้างธุรกิจ โอกาสในการเจอคนที่ ยอดเยี่ยมคนที่จะเอื้อประโยชน์ให้ หรือคนที่จะมาช่วยสนับสนุน ช่วยสงเคราะห์ ช่วยเอื้อเฟื้อ ให้แก่เรา เพราะการให้เป็นเหตุ อันนี้ยังไม่พูดถึง ผลที่จะตามมาในอนาคตนะในชาติหน้าอะไรเยอะอันนี้พูดเฉพาะผลในปัจจุบันที่พอเห็นได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครให้เป็นประจำเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้แปลกใหม่ประจักษ์อยู่แล้ว ส่วนท่านที่ไม่นิยมให้เนี่ยลองตรองดูฝึกให้เล็กน้อยก่อนก็ได้นะให้กับคนที่เรารัก ให้กับคนที่เราศรัทธาก่อนก็ได้ แต่ให้สม่ำเสมอ ให้บ่อยๆและท่านจะเห็นอานิสงส์ของมัน ใจท่านจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น ทุกข์ได้ยากขึ้น ถามว่าทำไมทุกข์ยากขึ้นเพราะได้ฝึกการปล่อยวางไง ไอ้ที่เราทุกข์ ทุกวันนี้จากสิ่งนู้นสิ่งนี้สูญหายหรือพังอย่างเงี้ย หรือบางทีหาแล้วไม่ค่อยได้ตามที่ต้องการเนี่ยเพราะเราไม่ได้ปล่อยวาง ถ้าเราฝึกปล่อยวางจากการให้เป็นประจำเราก็จะทุกข์น้อยลง จาก การสูญเสีย ขอทุกท่านมีความสุข และขอทุกท่านมีศรัทธา ที่จะให้ ที่จะแบ่งปัน เป็นประจำ เจริญพร